เกมเริ่ม เป็นฝั่งเจ้าถิ่นโคราชชุดสีส้มบุกจากซ้ายไปขวาฝ่ายเคลียร์เริ่มนี้ก่อนนะครับ
นี่จะทำให้พวกเขา มีเรียกว่าสัญชาตญาณเพชฌฆาตมากขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าไปจ่ายติดลูกนี้แล้วโดนฉกครับ
ยศกร มีมาลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหจะมาของทางอีคลาสโอ้โหยังขึ้นนำไม่ได้ครับดูว่าจะได้ลุ้นแค่ในอยู่2คน เปิดมาเสาแรกบอลเลยมาแถว2เก็บได้ของณัฐนันท์ดีไซก้อย <laughs> ช่องกรอบด้วยนะครับแต่ว่าก็ ไปทางเสา2ก็โดนอีกคอนโค้งมาแล้วทีนี้สมเกียรติจากสวนอาครับมาเดวิสันเก๊กขอแล้วให้เกล็กอาครับหลุดเดียวของทางเกล็กฮูล่าบรรจง 1-0 ที่โคราชขึ้นนำเลยครับโอ้โห
โอ้โหต้องชมเดวิสันที่ ให้จังหวะสวยด้วยนะครับ
ชวัฒน์เชงโกสุมมาชมเกมนี้ด้วย บอลมาตรงนี้แล้วโอ้โห ซ้ำโอ้ได้ครับยศกรซ้ำได้ แวบเดียวมา 1-1 แล้วครับโอ้ยศกรเฮคืนบ้างเกิดอะไรขึ้น
ครึ่งนาทีครับเหมือนกับเขี่ยแล้วเปิดมา โขกเช็ดลูกนี้
แล้วก็จบเกมเป็นว่าคู่นี้เฉือนกันไม่ลงครับ <laughs> เสมอไป 1-1